قولا لينا لعله يتذكر เพื่อให้เขาสำนึกจากการพูดสะกิดใจ ซอฮาบะห์หนุ่มคนหนึ่งในยุคสมัยของท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านไปขออนุญาต ไปปรึกษานบีว่า ยารอซูลุลลอฮ์ อิซินลีซินา ยารอซูลุลลอฮ์ ผมขออนุญาตผิดประเวณี ขออนุญาตผิดประเวณีครับ ในเมื่อซอฮาบะห์ได้ยินแล้ว ซอฮาบะห์ปิ้นมือเสื้อเลย เจ้านี่ไร้มารยาทสิ้นดีเลยนะ ไปขออนุญาตในการผิดประเวณีต่อหน้ารอซูลุลลอฮ์ รอซูลุลลอฮ์บอกว่า ช้าก่อน เดี๋ยวก่อน ให้ฉันพูดก่อน เจ้าอย่าแซง ฉันจะแลว่าเขาจะพูดมาอย่างไร ฉันจะจัดการเอง รอซูลุลลอฮ์บอกว่า มาหาฉันเถอะ ถ้าหากว่ามีคนคนหนึ่งไปผิดประเวณีกับมารดาของเจ้า เจ้าจะคิดอย่างไรอะ เด็กหนุ่มคนนี้บอกว่า ฉันไม่ยอมอะ แล้วถ้าเขาทำกับพี่สาวของเจ้าล่ะ เด็กหนุ่มคนนี้บอกว่า ฉันก็ไม่ยอม แล้วถ้าเขาทำกับลูกของเจ้าล่ะ เด็กหนุ่มคนนี้บอกว่า ฉันก็ไม่พอใจ ท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บอกว่า ทำไมล่ะ ในเมื่อว่าเรื่องร้ายๆ เนี่ย เจ้าไม่อยากให้ถูกในครอบครัวของเจ้า และทำไมที่เจ้าอยากจะทำสิ่งไม่ดีแก่คนอื่นล่ะ เจ้าคิดสิ นี่นบีสอนซอฮาบะห์ในใช้เหตุผลพี่น้องครับ ผลปรากฏว่านบีก็เลยเรียกซอฮาบะห์เข้ามาหาฉันเถอะ เข้ามาใกล้ๆ ฉัน รอซูลุลลอฮ์ใช้มือเนี่ยตั้งที่หน้าอกของเขาพี่น้องครับ อันนี้เราก็ใช้ได้ สุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ตั้งเสร็จแล้วอ่านดุอา اللهم طهر قلبه عن النفاق وحصن فرجه عن الفواحش ดุอาบทนี้จะอยู่ในดุอาเข้าห้องน้ำพี่น้องครับ นี่ดุอาสุนนะห์เล็กๆ ที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน พี่น้องอย่าดูถูกว่ามันเป็นเรื่องเล็กนะครับ ดุอาอารวา ดุอานูรี นั่นเป็นบทยาวบทหนึ่ง แต่ดุอาการใช้สุนนะห์อัลเยามียะห์ เดลี่ ที่เราต้องใช้เนี่ย สุนนะห์อันนี้พี่น้องลองเอาไปใช้แล้ว มันจะนำความสุขมาให้พี่น้องโดยไม่รู้ตัว เข้าห้องน้ำอ่านดุอา ออกจากห้องน้ำอ่านดุอา เข้ามัสยิดอ่านดุอา ออกจากมัสยิดอ่านดุอา สิ่งเหล่านี้มันจะสร้างสิ่งมหัศจรรย์ให้เกิดขึ้นในชีวิตของพี่น้อง โดยพี่น้องไม่ได้สังเกตพี่น้องครับ ทีนี้พี่น้องอย่ามองข้ามนะครับ ดุอา اللهم طهر قلبه عن النفاق โอ้อัลลอฮ์ ให้หัวใจของเขาเนี่ยพ้นจากการเป็นคนมุนาฟิก เขาเรียกว่าคือเป็นคนสองฉากอะ นั่นก็ وحصن فرجه عن الفواحش ยาอัลลอฮ์ ขอให้อวัยวะของเขาเนี่ยหลุดพ้นจากการซีนาพี่น้องครับ ไปเถอะ กลับไปที่บ้านไปคิดหนอ อีทำซีนา อีทำอะไรต่ออะไรคิดหนอ ผู้ชายคนนี้กลับไปคิด และได้บารอกัตดุอาของท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วันรุ่งขึ้น เด็กชายคนนี้พี่น้องครับ เข้ามาหารอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และทรงบอกว่า ยารอซูลุลลอฮ์ ฉันไม่อยากทำซีนาแล้ว ล่วงละเมิดทางเพศแล้ว พี่น้องครับ ลูกเราที่ไม่นอนบ้าน สามีของเราที่ไม่อยากหลบบ้าน เราก็ต้องใช้ดุอามั่งสิ อย่าโทษสิ่งเดียวว่าเป็นคนเจ้าชู้ พี่น้องครับ เราต่างหากดีไม่ดีพอไหม ภรรยาของเราไปทำไม่ดี เราก็ด่าภรรยา เราดีไหม เพราะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า เมื่อเราไม่ดีกับภรรยา ภรรยาก็ไม่ดีกับเรา เมื่อเราทำแบบไหน เขาก็จะทำแบบเราแบบนั้นแหละพี่น้องครับ